สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่ชื่นชอบผ้าฝ้ายทอมือพรีเมียมคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสทอมือ 33 ผืนนี้รหัสทอมือ 33 นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชอบเฉดสีแดงอยู่แล้วเนาะผืนนี้จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะจะเป็นเฉดสีแดงเข้มๆค่ะคุณลูกค้าคะรหัสทอมือ 33 นะคะ มัดหมี่ลายไทย มัดหมี่ลายจี้เพชรนะคะ สวยงามแล้วก็คลาสสิกมากๆเลยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาผืนละ 990 บาท ราคาผืนละ 990 บาทค่ะ ขนาดหน้าผ้านะคะ 95 เซนความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตร คุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ้าถุง อยากตัดเป็นกระโปรงนะคะ หรือว่าจะตัดเป็นชุดแสกสั้นนะคะ ความยาวชุดอยู่ที่ 35 นิ้วนะคะ รอบอกไม่เกินนะคะ 42 นะคะ แล้วก็รูปแบบแขนก็ตัดเป็นแขนสั้นนะคะ ความยาวอยู่ที่ 8.5 นิ้วประมาณนี้สามารถตัดได้ค่ะ คุณลูกค้าขาสำหรับผ้าชิ้นนี้นะ ต้องบอกว่าสำหรับผ้าชิ้นนี้ค่ะ ขนาดหน้าผ้า 95 เซนค่ะ ความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรคุณลูกค้าขาสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเนาะ งานมัดหมี่ผ้าไทย งานมัดหมี่ผ้าไทยคุณลูกค้าขาผืนนี้นะคะ จะเป็นลายจี้เพชร มัดหมี่ลายจี้เพชรนะคะ แล้วตรงมัดหมี่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีมัดหมี่สีเทานะ แล้วก็มัดหมี่สีเหลืองใช่ไหมคุณลูกค้าขาพื้นสีจะเป็นสีแดง พื้นสีนะคะ คุณลูกค้าขาพื้นสีก็จะเป็นสีแดง สีแดงเข้มๆ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 0890416008 งานผ้าไทยสวยๆแบบนี้รอคุณลูกค้าอยู่นะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ ราคาผืนละ 990 บาท ราคาผืนละ 990 บาท วันนี้นุ่มจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ วันนี้นุ่มจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษ คุณลูกค้าคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษนี้นะคะ จัดถึงวันที่ 16 มิถุนายนนี้เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าคะ นุ่มแถมผ้าซิ่นตีนแดงให้ด้วย 1 ผืนค่ะ นุ่มแถมผ้าซิ่นตีนแดงสวยๆแบบนี้ แถมให้ฟรี 1 ผืน คุณลูกค้าขามูลค่า 290 บาท แถมให้ฟรี 1 ผืนนะคะ จะมีลายใหญ่นะ คุณลูกค้าขาแล้วก็ลายเล็ก คุณลูกค้ารับผืนไหน คุณลูกค้าแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะสำหรับของแถมแถมให้นะคะ คุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ สั่งซื้อผ้าไทยผ้ามัดหมี่ทอมือ 2 ตะกอนะคะ ที่ราคา 990 บาทเนาะแถมฟรีนะคะผ้าซิ่นตีนแดงมูลค่า 290 บาท แถมให้ฟรี 1 ผืนค่ะ คุณลูกค้าขาจะรับเป็นลายใหญ่ หรือว่าลายเล็กดีคะจะรับเป็นลายใหญ่หรือว่าลายเล็กดีคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ค่ะ งานผ้าไทยสวยๆนะคะ มีให้เลือกให้ช็อปเยอะแยะมากมายนะ ผ้าไทยรุ่นนี้ค่ะ ผ้าทอมือคุณลูกค้าขาผืนนี้รหัสทอมือ 33 รหัสทอมือ 33 คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาตอนนี้ได้เลย 0890416008 0890416008 คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ 2 ตะกอ ผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ 2 ตะกอนะคะ สวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆนะคะ ผ้าไทยลายจี้เพชรนะคะ คุณลูกค้าขา